สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับน้องโมสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
ครับวันนี้อยู่ที่สนามภูมิไพลินเมื่อวานนะครับเพิ่งได้รับคำท้าจากช่อง Channel Mo นะครับ อันนี้คือกิจกรรมอะไรครับน้องโมเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ก็คือเป็นดิวที่เขาเล่นกันที่ต่างประเทศนะคะ เนื่องจากว่าเหตุการณ์ที่โมเล่าไปในคลิปเนาะที่มีการกราดยิงนะคะ แล้วก็
ครับผม
มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากที่เขายิงในระยะ 40 หลา
ไกลมาก
ใช่ แล้วคือเข้าแบบ 10 นัดคือเข้า 8 นัด
โอ้โห
คือแบบ
ไม่ธรรมดานะ
เยี่ยมมากใช่ แล้วคือแบบโมมองว่าทักษะอย่างเงี้ยควรที่จะฝึกไว้ด้วยซ้ำเนาะแบบมันเป็นอะไรที่แบบเราไม่เคยฝึกปกติเป้าปืนสั้นเรายิงกันแค่แบบ
ประมาณสัก15 เมตรอะไรเนี่ย
ใช่ใช่เราฝึกการป้องกันตัวเท่านี้แต่ว่าเอ้ยลองมาดูระยะ 40 หลาหรือว่า35 36 เมตรกันดูนะคะ
ดีครับก็ถือว่าเป็นการฝึกแล้วกันเนาะถือว่าเป็นการฝึกนะครับเมื่อวานเนี่ยก็มีคุณปิงนะครับ
อืม ใช่
โอ้โหทำได้แบบเป๊ะเลยฮะ10 นัดนี่ไม่หลุดเลย
ใช่
เวลาก็ดีมากนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูวันนี้บ้าง
ค่ะ
นะว่าจะทำได้ไหมนู่นไกลๆนู่นนะฮะ
สนามนี้อาจารย์ก็น่าจะได้40หลาพอดีอยู่นะคะ
ครับค่อนข้างไกลเดี๋ยวลองดูว่าจะได้ไหม
ได้ไปลองดูกันทุกคน
นะครับ ขอบคุณมากครับน้องโมครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าระยะไกลๆ40
ขอบคุณค่ะ
หลา นะ ไกลๆแบบเนี้ยแล้วก็ด้วยแรงกดดันต่างๆนะครับมันก็ทำให้โอ้โหยากจริง
ค่ะ
ยากจริงเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะ ได้ถึง8ไหม
อืม
นะครับลองดูมา
ฉันเดี๋ยวโมให้สัญญาณนะคะอาจารย์
ครับผม
เวลาอยู่ที่ 11.07 ค่ะก็อยู่ใน 15 วินาทีนะคะ
ครับเดี๋ยวเราไปดู <laughs> โอ้ ไม่ง่ายเลย น้องโมได้เท่าไหร่นะ
โมได้7
7นี่ถือว่าเก่งนะคุณปิงนี่ 10เลยอะ
แต่โมเวลาเกินนะอาจารย์โม13เพราะว่าโมใช้ระยะสั้นโมก็เลยทอนตัวเองต้องภายใน12วิโมก็ใช้ไป13วิ
ค่อนข้างไกล
ได้ห้านัดจ้ะโอเค
โอ้โห
อาจารย์กินทรายหรือเปล่า
กินทรายนะเนี่ย มา ของผมนะครับปรากฏว่าได้5 1 2 3 4 5โอ้ยากจริงนะ ไม่เคยยิงแบบไกลๆขนาดนี้นะครับน้องโมได้7นี่ถือว่าสุดยอดมากนะคุณปิงได้10เต็มเลย นะยอดเยี่ยมนะครับโอเคนะครับถือว่าภารกิจนี้ผมไม่สำเร็จนะก็ยอมรับว่าคนที่ยิงได้นี่คือเก่งมากทีนี้เดี๋ยวผมจะ challenge นะครับไปอีก เอากี่ช่องดี3ช่องนะครับ3ช่อง คุณปั้นชื่อช่องอะไรนะ
อ๋อ คุณปั้นกัน about อ๋อ
คุณปั้น
คุณปั้นไม่ใช่คุณปั้นคุณปั้นTactical
คุณปั้น
Bob ค่ะ
1นะครับแล้วก็คุณปั่นด้วย
คุณปั่นกัน about
การอเบลนะครับอีกคนนึงสนิทกับผมมากเอาน้องเส พ่อบ้านหน้าหนวด
พอบ้านนั้นหนวดโอ
นะครับ
้
ลองดูนะผมได้5เองน้องโมได้7นะครับเก่งมาก
ขอบคุณค่ะ
คุณปิงได้10เต็มเลย
ใช
นะอันนี้ยอมรับว่าโอ้โหยากจริงนะครับลองฝึกดูนะครับสนุกดีนะโอเควันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อน
่ นะคะขอบคุณมากค่ะ
นะครับผมสวัสดีครับ เมื่อสักครู่เนี่ยผมเพิ่งจะไปทำ challenge ของช่อง Channel Mo นะครับก็คือการใช้ปืนพกขนาด9 มิลลิเมตรเนี่ยยิงที่ระยะประมาณ40หลา ภายในเวลา15 วินาทีนะทำให้ได้นะครับ8นัดซึ่งยากมากผมใช้ตัวปืนกระบอกนี้นะครับก็คือ SIG Sauer P320 SP ปืนปลอดภัยนะครับปืน magazine ค้างสไลด์ไว้นะปืนปลอดภัยปรากฏว่าทำไม่สำเร็จนะครับสารภาพเลยว่าไม่สำเร็จนะครับยากมากนะด้วยภาวะแรงกดดันนะครับการจัดศูนย์พอยิงเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องเร่งให้ได้ไวนะครับเพื่อไม่ให้ทางอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยโต้ตอบเรากลับนะผมคิดอย่างนั้นนะครับมันก็เลยทำให้หลุดไปเยอะนะทำได้เพียงแค่5นัดจาก10นัดนะครับได้ครึ่งเดียวนะแล้วหลุดไปทางซ้ายเนี่ยเยอะมากนะครับเยอะมากก็ลองไปฝึกเล่นดูนะครับทีนี้ผมก็เลยว่าจะลองนะครับแบบที่ไม่มีเรื่องของความกดดันต่างๆนะยิงที่ระยะประมาณสัก8เมตร10เมตรนะครับใกล้ๆประมาณนี้ลองดูนะครับว่าเมื่อปราศจากภาวะกดดันเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะแต่คิดว่าหลายๆคนก็จะเป็นเหมือนผมเนี่ยแหละน่าจะดี <laughs> เรียกว่าสิ่งสนามซ้อมนะพอเอาจริงๆเนี่ยมันก็จะหลุดเยอะนะเพราะนั้นก็ต้องเรียนรู้นะครับในจุดตรงนี้แล้วก็ฝึกซ้อมกัน นะลองดูนะครับเดี๋ยวลองยิงนะครับทดสอบที่ระยะประมาณสักเนี่ยระยะทำการของเราก็ประมาณสัก8 ถึง 10 เมตรนะไม่เกินนี้นะครับ ลองดู ยิงเป้าทางด้านซ้ายมือ ยิงจบปลด magazine เคลียร์ปืน โอเคครับปืนปลอดภัยครับ กลุ่มกระสุนนะครับเมื่อปราศจากแรงกดดัน นะ ก็จะประมาณนี้แต่พอมันมีแรงกดดันเข้ามานะครับมันทำให้เรื่องของทุกอย่างนะครับที่เราฝึกเนี่ยมันจะหายไปเยอะเลยนะเยอะเลยนะครับ นี่